สวัสดีค่ะ มีอีกประโยคนึงนะคะ ที่ kruboa มักจะได้ยินจากคุณพ่อคุณแม่ยุคนี้นะคะว่าทำไมเนี่ยพ่อแม่ยุคของเราเนี่ยเราต้องดูแลลูกมากกว่าตอนที่ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ของเราดูแลเราด้วยนะคะ ต้องบอกว่าบริบทมันเปลี่ยนไปเนาะอย่างตอนที่เราเด็กๆอ่ะเราอยากดูโดเรมอนเป็นยังไงคะเราก็จะต้องรีบตื่นขึ้นมากินข้าวอาบน้ำนั่งรอดูถ้าเราพลาดเมื่อไหร่เราต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองถูกไหมว่ามันพลาดอ่ะเพราะเป็นเพราะเราไม่จัดการวางแผนให้ดี คราวนี้ในปัจจุบันเนี่ยค่ะบริบทมันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันง่ายขึ้น YouTube ถ้าคุณไม่ต้องการดูโฆษณาเป็นไงคะ ซื้อ YouTube Premium จ่ายตังค์ใช่ไหม อ่ะลืมของให้ Grab ไปเอาเพราะฉะนั้นการวางแผนและการอดทนเนี่ยค่ะมันจะลดน้อยลงเราถึงต้องเข้าไปฝึกนะคะผู้เป็นแม่ในยุคนี้เราก็ต้องเข้าไปฝึกลูกค่ะว่าลูกจะต้องมีการฝึก EF และมีการฝึกความอดทนมากขึ้นเพราะถ้าเราไม่ฝึกลูกเราก็จะถูกบริบทที่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปหล่อหลอมให้ลูกเราเป็นคนใจร้อนและมีความอดทนค่ะ